หมานทุกคนหมานได้ยางกันเลย เอาปะ ยิงแงงนึง โอ้โตนี่ คักกันเลยทุกคนเลยถือกันเลย ยุ่มยางอยู่ สี่ห้า เจ็ดปีงเจ็ดแต่พอตัวหนึ่ง หลังจากข้าวกินน้ำยาทุกคนมาต่อคลิปที่สอง เดี๋ยวมาเจอจันป่าก่อน ปลกดักป่า ระบาพันเฮ็ดในเมื่อวานนี่ เฮ็ดให้มาเจอลมก่อนมันสิมาแล้วบ่ น้ำเฮาล่ะ เดี๋ยวถางก่อนถางมันเป็นยังเชิญนะ น้ำพีนเชื่อกันตัวมันหนักได้มันลั่นไหว เชื่อนี่แหละ พอปลาดุกยามนี่นะ เห็นแล้วว่าพันเชื่อถืออยู่ได้ หน้าผายปุ่นไหนนี่ลองมาเชื่อลมก่อน เห็ดเมื่อวานหลังหนึ่งมาลม มันถือก็สิได้เพิ่มเห็ดอีกสองหลังสามหลังมาแหละ โอ้ หนักปวดปีจักดอก นี่ หนักปวดนั่งพูด หนักปวดกินหลายกันละ เอากินน้อยก่อน หนักปวดเสือขาดเลย นี่ เอาพดอึบไปนี่ก่อน เอาสมองก่อน มองกับสองด่าง เชื่อมองยาค้ำพอดีเลยนี่ เอาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีนะ สบายดีตอนสายๆทุกคนเลยเป็นมื้อที่สองนะคือการอยู่ไห้นะ คลิปนี่ก็คือต่อจากเมื่อวานทุกคนเลยเมื่อวานนี้ เสื้อมองไว้แล้วก็คำแล้วก็ เสื้ออันนั้นนะเสื้อกระโลกป่าจันป่าแล้วก็เสื้อมองเมื่อวานคำแล้วก็ ค่อยกะ ก็เลยนอนเมื่อวานนี้กินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนเลย เพราะว่ามันอากาศหนาวในกลางคืนนะ ตื่นมาเมื่อเช้านี่ก็จะยามมองไม่ได้ยาม ก็เลยได้ยามตอนสายละเพราะว่าตื่นเช้าค่อยมือแต่ดึกเมื่อบานได้ มือคือมือแก้ชาย เพราะมันมือแก้แต่เช้านะ เผาจะมากลมันแน่ พอดีรถมันค่ารถมันติดลมอยู่ในเสหัน เลยสาย พอดีรถขึ้นมันรถขึ้นได้เนี่ยสิบโมงละ ก็เลย รถขึ้นมาหาอีกรอบที่สอง ขึ้นมาฮอดพี่สิบเอ็ดโมงละ มองเชื่อแต่ว่านี่ยังไงยามเจ้าป่าเนาไปทุกคนไปไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อนนะมันสีมานแล้วบ่ อันยามมองยากแล้วก็สิได้ไปหายามกลับได้เมื่อวานนี้ซื้อกลับพร้อมนะเมื่อวานนี้นะ ยามกระลกปลาจันปลาพร้อมได้ น้ำ เริ่มแห้งแล้วทุกคนเลย นะเริ่มมันคาดหวังแล้วได้ เดี๋ยวมันตกพี่ก็เอาปลาง่ายได้แบบนี้นะ เบิ่ง ลันมาเลย กลก มีลันเออ ตึงยังอยู่ก็ลันก็ ค่อยไปกันเจ็บมับแล้วดอก โอ้ป้อมดิบมันควรได้ตีเสียแล้วป้อมนะ เห็นมานได้แบบนี้ได้ โอ้เจ้าเนาไม่จังดอกป่า นี่ ถือเลยถือเลย โอ้ทุกคนเลยนี่ หมานทุกคนหมานได้ยางกันเลย เอาปะ ทีมแงงนึง โอ้โตนี่ คักกันเลยทุกคนเลยถือกันเลย ยุ่มยางอยู่ ขาแม่นยามฮ้อนจะเน่าได้สวยยามได้แต่ว่าอากาศมันหนาว น้ำมันเย็นปลาเลยมีเน่า โอ้สุดมองเย็ดเลย มาเลยทุกคนมาเลย นี่ สุดมองเลยป่าถึงมาเลย โอ้ นี่ น่ะพี่กะเจอเหงาพี่มองเหงามองนี่ มองบาพันนั่น เหงาเลย ถือพระนี่ถือบีลายไปเลยพระนี่ พระนี่ถือหลาย โอ้หลายอยู่ได้นี่ โอ้มันนี่ อาหารแซ่บไปได้ปิงปลาทุกคนเลย ไปพยายามมองดังง่ายนะบัดนี้ ดังง่ายนี่ก็ลิฟต์ได้จักคือเลยแล้ว ถือบ่ ลิฟต์ไปเลยจ้ะลิฟต์ไหมบ่ มองดังง่ายไม่เคยถือส่วนหลายมีแต่มองดังน้อยถือ โอ้ เคยมันตัวเดียวได้มองนี่ได้นะ มันตัวเดียวนี่ได้พอ ไงเติบเดี๋ยวหื้อก็ตัวก็ได้มีถือดังเนี่ย ดังง่ายนี่ ปลาลักนะมองเชื่อดูตัวมองดังง่ายนี่นะ โอ้ถือตัวเดียว แล้วก็ถือตัวเดียว หื้อก่อน เดี๋ยวไปหื้อดังน้อยนะ ดังน้อยถือลายดังน้อยนะ ถือตัวเดียวเลย รู้ไปซื้อตัวเดียวมองดังนั้นมีมานทุกคนนะพอตัวเดียวกันนะ ไปหื้อมองดังนั้นก่อนดังมันถือลายเลยมันยางอยู่ดังนะ ดังนี้ ซื้อ เขาเลยก็ได้ดังน้อยมานมองกัน ถืออยู่ทุกคนเลยถือกัน ยางไง โอ้หลายอยู่ได้ ยาปองลาย อันนี้ไม่ยาปองให้ถือคนนี้ป่านี่ ยาปองก็ละ เลือกยาปองมันยังหมดอยู่ มองหลังนี้ยาวเลย วันนี้ถือลายกระปุดอยู่เลย จุ่มอยู่เลยบัดนี้ นี่นี่ เก็บมองเลยกูเลยอันนี้อยู่เลย มีป่าชุดมองเลยดัง ตักไปเลย ไปคนขึ้นไปปิดอยู่พุ่นละผมไม้พุ่นละ ผมก้มใหญ่พุ่น อยู่นี่ปีกลายเลยปีกจับเด็ดดเด็ดดอยู่นี่ก็ได้ โอ้ถือว่ามาแล้วมีนะ หลายเติบ โอ้ หลายเติบ ค่อยปิดก่อนนะพัดชงพัดเชอก่อน แล้วก็มาตยาม กับหนูยังปิดนะ เดี๋ยวไปยามกับดักหนูก่อนเพราะว่า มันสายละ มาค่อยปิดค่อยโคมัน ไปบัดนี้หายามกลับก่อน หลังจาก ยามมองมากะปลายังไม่ได้ปิดทุกคนเลย พอยามมันสายนะยามมันตอนนี้ก็มันสายแล้ว ถ้าเลยเทงไปนะถ้ามันถึกมันเน่าในหนูเลย ซื้อมาเมื่อวานนี้ก็ย้ายกลับไปเลยคอยแต่คอยไม่ได้ถ่ายเมื่อวานมันการวิหลายทุกคนเลย เดี๋ยวไปหายามกลับก่อน ซื้อน้ำดงเลยนะ แต่ก็ยามสวายถือกระแตได้แต่เก่าได้ หลังนี่ถือบ่มานบ่ มานบ่ฮึ ลันนึกคนเลย ลันไปก็ลันขี้เป้า โอ้ นี่ นะ ลันมีทัน จังงั้นไปเลยดอก เดี๋ยว เดี๋ยวคุณกินต้นมาเป็นเยอะน่าจะ น่าจะกระเตะนะนี่เบิ่งมันกินเลย ลันนำไปทันนะ เบิ่งหุ่นมันก่อน นี่มีหุ่นได้หุ่นติดมีมี นี่ น่าจะกระเตะมานี่นะนี่ กระเตะกินมันจะเจาะกินแบบนี้ ถือบ่ ถือ กัดเนี่ย กัดเยอะแต่มีลันได้กลางแข็งพดบ่เลย นี่เดี๋ยวเอาเยอะมาเป็นใหม่อีก คอยซื้อเมื่อวานนี่คอยยำพูดจะได้มันหอม ยายโถมมันนะกลับแถวนี้ กับสิพกลางซื้อเมื่อวานนี่ ถือบ่ มันไปซื้อบ่ หลังนึงก็ได้ ค่อยมักหลงมักลืมนี่ ไม่เห็นเลย ไม่เชื่อท่าน น่าจะเป็นขอดลมบ่ หลังนั้นก็มีถือ แล้วก็ หลังที่สี่นี่สี่หลัง มีถือ ไปทุกคนเลยยามหลังนี่คือหลัง หลังสุดท้ายเลยนะ ป้ากับสิบห้าหลังมีถือชักโตเลย ไปมานี่พยายามหลังสุดท้ายเลย กับสิบห้าสิบหกหลังมีถือชักโต เดี๋ยวเราเดี๋ยวยามเมืองหลังสุดท้ายก่อนการมีที่ก็ออกไปหา ปิดป่าเอาตะหมอกนะหาโคปลานะอย่ามันเน่าป่าก็ได้ นะหลังสุดท้ายก็ มีแต่มันต้น ไปมานี่ออกหาโคปลาก่อน โอ้ไม่ได้มองไม่ได้กินมัน หนูไม่จักโตเลย มาปิดปลาก่อนบัดนี้ปิดก่อนบัดนี้ โอ้ตะเวนก็บ่ายแล้วไหวทุกคนเลย ปิด ปิ้งได้ไหมเลย ปิ้งกินเนี่ยปิ้ง เมื่อเขาอีเปะอีเมอยู่เนี่ย ปิ้งพอสำลาไว้ ปิ้งก็ตำโถไหมทุกคนเลยก็กินปิ้งนึงนะ เข่งมันปะเข่ง ปลาเข็งคือห้องยะอะไรมอง ปิดปลานี่จะปลาเข็งนี่จะโอ้มองตรงคาดได้นี่ ช้าปิดปลาดิ โกยปักละ เรียบร้อยทุกคนเลย เดี๋ยวมาล้างก่อน สีบไม้ก่อน มันหักนะ เพราะปลายำสวยนะ สีบไม้อันนี้ ปีมันจะแข็งได้ หลายเติบทุกคนเลยเออมันเจ็ดปีพุ่นละ ปลาอ่อนมาเลย ยามสวายเกือบเทงเลยยามสิบเอ็ดโมงละ ปิ้งปลานี่อยากค้ำพอดีมานี่ ไม่ตัดแล้วลำมันกะน่าจะมืดเพราะได้ตัดลำมัน โหปิ้งปลานี่แล้วค้ำหมดเลย เดี๋ยวนี้เวลามันค้ำไวทุกคนเลย นี่เขาแล่นมือบ้านตั้งแต่เช้าพอดีเลย ถ้ามือสวายนี่ไม่ได้ออกมาซ้ำมันนี่นะ รถมีค่ากะมีสวายด้วยรถค่าเช้าเลยนะ รถไถมันตกนั่น ติดลมมันเป็น ดินทรายมันมันเป็นน้ำเด้ มันควัดกิ่งมันลิบมาเลยเช้านี้ อยู่กลางเซ่ปุ๊ อากาศเริ่มหนาวแล้วไม่ได้ เมื่อวานนี่มีหนาวพอเริ่มมื้อนี้หนาวแห้งเลยมื้อนี้ ติดลม มีแดดอยู่แต่ลมแห้ง ถ้วยหนึ่งพอดีเลย พอดีได้ถ้วยหนึ่ง มาสลับเกยก่อน ปิ้งห้าวแล้วก็ ปิ้งไว้แกงป่นๆก็ได้ทุกคนนะ มันห้าวแล้วป่นแซ่บเลย ตกมาแล้วถ้วยน้อยก็ได้ มาตนาชื่อสามมา มาหนีบก่อนบัดนี้ ปิ้งก่อน มันจะได้สักปิ้งนะ ประมาณเจ็ดปิ้งก่อน แต่วินขับนะทุกคนเลย ปิ้งปลาแล้วนี่ขับพอดีนะ พอดีพักผ่อนเลยกินข้าวยาอะไรก็ได้ กินข้าวแห้งแล้วตอนนี้ก็ ชุกยังมองเข้ากินกูเลยกินข้าวแห้งละ โทรก็ไปหามิมี่นะ มันอันนั้นละ โทรปงน้ำเหมาะมันมี น้ำเหมาะมันมีแห้งช่วงนี้ โทรมันมีปง ทำแล้วน้องหองกี่เชียแล้ว นกน้องหองคือคำนะ มันโถมันคือคำแหละเว้ย สอง สาม สี่ห้า เจ็ดปีงเจ็ดตึกคอตัวหนึ่ง ปีงก่อนบัดนี้ แฮมทุกคนเลยสิมัน นะผู้ทุกคนในตะเวนนะ มีปูปิ้งปลายานะตะเวน สามโมงกว่าละเกือบสี่โมงอะไรคำไวเดี๋ยวนี้นะ มีท่านได้เฮ็ดไปเลยกินข้าวยาพักผ่อนค้ำพร้อมมานี่ นะเพ่งไปไหมแล้วผู้ พีนก่อน ก่อไฟมันสลานสุกไวเลย ทางไฟอยู่เตือพระเจ้าฮ้อนอะไรไป ใส่ไม่หัดเลย ใส่ไม่หัดไม่ได้ เฮียมไหวดีกว่านะไฟมันฮ้อน ก็ไฟจะร้านเลย จะเป็นคำไม่ได้มันนี่ก็ได้มองเขากินระยะได้มันนี่ แบบมะพร้าวนี่ เดี๋ยวพักผ่อนเจ็ดแอวก็ถูกเลยเจ็บแมวละ คำแห้งหนาวถูกเลย โอ้ยบ่ไหวแล้วยิงเข้าแห้งละ หาเลือกปิ้งเลยสุกก่อน ปิ้งเลยสุกก็ต้องกินก่อนตัวนั้นแหละ ปิ้งสุกละ ว่าชี ตำแจ่วกินคัก ยิงเข้าแห้งไม่มีเวลาละ อย่ามองยิงกับนี่มันคิดก็ได้ มองเกือบเกยแล้ว กินแบบไม่ง่ายทุกคนเลย ขำแล้วนะ แต่เป็นเกือบสี่โมงละ ปิ้งคาเตาเลย อากาศหนาวในผิงไผ่ผมนะ เริ่มหนาวแล้ว เข้ากินน้ำยานี่ก็ อาบน้ำตะเวนตะเวนกูเลยตะเวนยังตกดินไปเลยนะ ตะเวนตกดินยังหนาวอาบน้ำเลยอาบน้ำผายโตนตัวอาบรถ ก็หาพักผ่อนหาเหยียดแอวก่อน มองประตูเลย กัดตุยเลย มาเอาท้าทุกคนเลย กัดหนาวๆกลางบุษนยิงเข้าเหียงเลย มองเป็นตูเลย คือโหยจังเลยมันเข้ม มาบาดนี้ โอ้โต อืมแซ่บมา มันข้าวแห้ง แซ่บกินข้าวตำบัง เอาหลัง เขาแห้ง ข้าวเช้งกินคำมา ทำไมเขาแซ่บ กินคำกินข้าวแซ่บอะไร หวานรมไปเลย หมูจะกลางเลย มามันนี่กินอิ่มแล้วเขากะ ปิ้งปลากระสุกแล้วได้เดี๋ยวมือเฮอะ คือเขาทางบ้านน่ะนี่ โอ้ได้ปิ้งเติบ เขาแบ่งเขาอีเบอีเม มือเขาน้องกิบนี่นี่ สมอนี่ไว้ เป็นตั้งเถงบ่ไว้จีล้างนี่ มาเขามาขโมยกินได้นี่ ไม่ได้กินได้คนนี้ ปิ้งเติบ เอาบัดนี้กะ กินข้าวอิ่มไปที่เรียบร้อยทุกคนเลยปิ้งปลากระสุกแล้วนะ เดี๋ยวหาขอตัวพักผ่อนก่อนหาเย็นแอวก่อน เดี๋ยวขึ้นไปหาเย็นแอวเล็กน้อยหามน้ำนะมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้หนาวแห้งกันไม่ได้ กะขอขอบใจนะแฟนพี่น้องที่เข้ามาตามชมมาเป็นกำลังใจคอยตลอดมานะเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวพอได้พบคลิปหน้ากันว่าสบายดี